สวัสดีค่ะ วันนี้ยายฉิมจะพามาพบกับตะลิงปิง ประโยชน์และสรรพคุณข้อควรระวังของตะลิงปิง ตะลิงปิงเป็นพืชที่ไม่เป็นที่รู้จักกันมากนักในคนทั่วไปนะคะ แต่อาจจะไม่รู้จักและอาจจะไม่รู้จักสรรพคุณของมัน เพราะความจริงแล้วตะลิงปิงเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้มากมายตั้งแต่ต้นยันราก ตะลิงปิงเป็นไม้ยืนต้นรสเปรี้ยว ลำต้นสูงประมาณ ห้าถึงสิบห้า เมตร ดอกจะออกเป็นช่อตามกิ่งและต้นมีสีแดงเข้ม ผลจะออกเป็นช่อห้อยผิวเรียบสีเขียวรสชาติเปรี้ยวแสนเปรี้ยว เวลาสุกจะมีสีเหลือง เนื้อเหลว มีเมล็ดสีขาว ทีนี้เรามาดูประโยชน์และสรรพคุณของตะลิงปิง ตะลิงปิงมีประโยชน์และสรรพคุณดีๆอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียว ก็คือช่วยให้เจริญอาหารมากขึ้น จึงเหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการเบื่ออาหาร ช่วยบำรุงการทำงานของมดลูกและบรรเทาอาการปวดประจำเดือนได้ดีเยี่ยม มีสรรพคุณในการบรรเทาอาการอักเสบของลำไส้ โรคริดสีดวงทวาร โรคเกาต์ โรครูมาตอยด์ และไขข้ออักเสบได้ สามารถแก้อาการร้อนในหรืออาการกระหายน้ำ มีส่วนช่วยในการละลายเสมหะ ในคนที่มีอาการเจ็บคอเป็นเสมหะ แล้วให้ความรู้สึกชุ่มคอ บรรเทาอาการไอ อาการเจ็บคอ ช่วยลดระดับของน้ำตาลและไขมันในเลือด เหมาะสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานและความดันโลหิต ผลตะลิงปิงมีคุณสมบัติช่วยต้านการเกิดโรคมะเร็ง บำรุงระบบย่อยอาหาร ปกป้องผิวจากแสงแดด ช่วยขับสารพิษสารเคมีต่างๆ แก้ไอหรืออาการคันคอ ช่วยละลายขับเสมหะ รวมถึงขับแอลกอฮอล์ให้ออกทางปัสสาวะได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เมาเมาอยู่นะคะ ก็ให้เอาตะลิงปิงให้กินนะ จะได้ส่างเมาเร็วขึ้น ส่วนดอกเขาก็ใช้เป็นยาแก้ไอลดอาการอักเสบหรืออาการคันคอได้ โดยการใช้ดอกตำให้ละเอียดนำมาพอกหน้าลดฝ้ากระรอยด่างดำหรือสิว ช่วยเร่งการผลัดเซลล์ให้เร็วขึ้น ว้าว ใบนะคะ ใบของตะลิงปิงมีจุดเด่นด้านแก้ปัญหาเกี่ยวกับผิวหนัง เช่น แก้ผดผื่นคัน รักษาโรคคางทูมฝี โดยให้นำใบมาตำให้ละเอียดผสมน้ำเพียงเล็กน้อย นำมาพอกหรืออาบ ช่วยอาการของโรคคางทูมหรือฝีค่อยจะยุบลง และค่อยช่วยรักษาสิวฝ้าได้ หากนำใบตะลิงปิงมาต้มดื่มก็จะช่วยรักษาการท้องเสียลดไข้ตัวร้อน แก้ลำไส้อักเสบ รักษาโรคซิฟิลิสปวดตามข้อหรือกระดูกได้ ว้าว ส่วนรากรากของตะลิงปิงนำมาต้มดื่มจะช่วยแก้อาการกระหายน้ำ แก้ร้อนใน ลดไข้ ลดอาการโรคกระเพาะ ลำไส้อักเสบ ริดสีดวงทวาร สรรพคุณเยอะจริงๆ หรือหากนำรากตะลิงปิงมาต้มอาบจะช่วยแก้อาการคันตามผิวหนังได้เหมือนกับใบ หรือนำมาต้มให้ละเอียดจนสามารถใช้พอกแผลให้หายเร็วขึ้นได้ ข้อควรระวังในการรับประทานตะลิงปิงนะ เพื่อป้องกันไม่ให้พืชชนิดนี้ส่งผลเสียต่อสุขภาพ เพราะตะลิงปิงมีกรดออกซาลิก ที่เป็นอันตรายต่อไตสูง หากรับประทานมากเกินไป จึงอาจทำให้ไตทำงานหนักเกินไป จนเสี่ยงต่อภาวะไตวาย จึงมีข้อห้ามไม่ให้รับประทานตะลิงปิงในปริมาณมากเกินไป ไม่ควรนำมาคั้นเป็นน้ำผลไม้ล้วนๆ ไม่ควรรับประทานขณะท้องว่าง หรือในขณะที่ร่างกายขาดน้ำ โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคไตที่ห้ามรับประทานตะลิงปิงโดยเด็ดขาด ตะลิงปิงเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยคุณประโยชน์มากมาย แต่ขณะเดียวกันคุณก็ต้องคำนึงถึงข้อควรระมัดระวังในการรับประทานด้วย เพื่อไม่ให้เกิดผลเสียหรือผลข้างเคียงต่อร่างกาย